วงเก้าวงสิบแล้วก็ X ตัดขอบนี้ถือว่าเป็น X สิบ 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 เก้า มีเก้าหนึ่งนัด พิมพ์ครับการยิงปืนมือเดียวไม่ได้ยากอย่างที่คิด แค่เราหายใจเป็นเหนี่ยวไกได้ระบบ การเล็งศูนย์ไม่เบียด นะครับ ประมาณนี้เลย Attention Attention นี้กรรมการให้ แปด วินาทีในการยกปืนออกจากโต๊ะประมาณ สองถึงสาม นิ้วในท่ายืนที่พร้อม แบบนี้นะครับ Fire หายใจให้เป็นระบบวาดปืนลงมาศูนย์ไม่เบียดเหนี่ยวไกอย่างเสถียรและนุ่มนวล เมื่อเหนี่ยวแล้วนักกีฬาจะ follow through ไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีเป็นการเล็งศูนย์ไม่ให้เบียดซ้ายให้เป็นนิสัยแล้วขานตัวเองว่ากระสุนกินซ้ายขวาสูงต่ำ พี่จาครับกระสุนนัดสักครู่นี้น่าจะไปซ้ายขวาหรือสูงต่ำครับ
ซ้ายบนครับ
ซ้ายบนด้วยถ้าใครขานไม่ได้แต่ว่าคนนั้นไปจ้องเป้าลืมจ้องศูนย์ นักกีฬาต้องขานเมื่อยิงเสร็จแล้ว กรรมการจะสั่ง stop unload unload ก็คือหยุดบรรจุเมื่อสั่งหยุดยิงแล้วหยุดบรรจุก็จะต้องเสียบ safety flag แล้วก็วางปืนครับ ในลำดับต่อไป จะเป็นการ ยิงสั้นสตรีแบบ slow กรรมการจะขาน สั่งให้นักกีฬาเข้าที่ด้วยคำว่า athlete to the line Preparation time นักกีฬาจะมีการเตรียม อาวุธปืนวางอยู่ตรงนี้ Safety Flag ธงแห่งความปลอดภัย กระสุน ผ้ารองปืน ลำดับต่อไปกรรมการจะสั่งให้ตั้งศูนย์ ห้า นัด Sighting time start Load นักกีฬาถอด Safety Flag ออก บรรจุกระสุนเรียบร้อย นักกีฬาจัดท่ายืน แล้วก็เตรียมที่จะรอ ฟังกรรมการขานเตรียมพร้อมด้วยคำว่า attention นะครับ attention นักกีฬายกปืนขึ้นจากโต๊ะประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว เล็งศูนย์ ควบคุมระบบหายใจ มองเป้า Fire นักกีฬาวางปืนลง Stop Unload นักกีฬาจะถอดแมกกาซีนออกจากปืนแล้วก็จะสไลด์เอากระสุนออก แล้วก็จะวางปืนเสียบ safety flag นี่คือขั้นตอนที่นักกีฬาจะต้องจำว่าการเข้ายิงแต่ละครั้งจะเป็นแบบนี้ วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากนักกีฬายิงปืนหญิงคนแรกของสมาคมยิงปืนจังหวัดสกลนคร ถือว่าเป็นนักกีฬายิงปืนคนแรกของเราที่ได้ร่วมสร้างตำนานของกีฬายิงปืนมา คุณครูก้อยนพรัตน์พรหมเมืองจากโรงเรียนอนุบาลสกลนครครับ